ยันโตโพธิยามูเล สากยานังนานิวัฒโนเนวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเรนะปราจิตปัลลังเกสีเส ปันทวิโปคะเลนะปิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโต ปโมทติสนาคตังสุมังคลัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจารเรสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกาตวานาลปันตัตเถปทักขิเน ขอให้ได้คนละสามแผ่นครบพระรัตนตรัย